สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แฟนเพจ มิสเตอร์ ที และ แฟนช่อง YouTube ของ มิสเตอร์ ที นะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มิถุนายนนะครับ ว่าวันนี้นะครับ มีใครย้ายไปไหนบ้าง หรือ มีทีมไหน สมหวังบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นะฮะ ก็ความเคลื่อนไหวนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เริ่มด้วยที่ อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเปิดตัวแมตต์นะครับเทอร์เนอร์นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ ชาวอเมริกาที่บรรลุข้อตกลงที่ย้ายมาจาก นิวอิงแลนด์นะครับเชฟโรลูชั่นนะครับ ตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์โดยนายทวารวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยครับ ย้ายมาร่วมในราคา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ นะครับ บวก บวกโบนัสนะ ตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ ต่อไป นะครับ เวสต์แฮมจัดการซื้อขาดนะครับ อันฟงอะเรโอเล่นะครับ ผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสจากปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับ ด้วยนะครับ มูลค่า สิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยจะหลดเซ็นสัญญานะครับ เฝ้าเสานะครับ ในถิ่นลอนดอนสเตเดียมเนี่ย ถึง ห้า ปี นะครับ อ่า ต่อมานะครับ มีเฟร์นันดินโญ่นะครับ กองกลางประสบการณ์สูงชาวบราซิเลียนนะครับ วัย สามสิบเจ็ด ปี หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กลับไปร่วมทีมของ แอตเลติโกพา พาราเนสนะครับ พาราเนเซ่นะครับ ต้นสังกัดแรก นะครับ แบบไร้ค่าตัว นะครับผม ลูคัสเลวานะครับ มิดฟิลด์ อดีตนะฮะ อดีตมิดฟิลด์นะครับ ของลิเวอร์พูลในวัย สามสิบห้า ปีนะครับ จะหมดสัญญานะครับ กับลาซิโอ นะครับ แล้วก็จะหยับกลับไป นะครับ ไปร่วมทีมนะครับ เกอร์มิโอนะครับ จากต้นสังกัดเดิมในชีวิตเหมือนกันนะครับ แบบไร้ค่าตัวนะครับ น่าคาดว่านะครับ สัญญาน่าจะ สิบแปด เดือนนะครับ มาถึงผู้จัดการโทมัส ผู้จัดการทีมนะครับ ของเชลซีนะครับ โทมัส ทูเคิลนะครับ ผลักดันดิวนะครับ สเตอร์ริงอย่างเต็มที่นะครับ โดยที่ ทูเคิลเนี่ยครับ สนใจในตัวนักเตะ มากนะครับ อันนี้จากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ ส่วน สกายสปอร์ต นะครับ รายงานว่าโรเมโล ลูกากูนะครับ หัวหอกทีมชาติเบลเยียมของเชลซีนะครับ จะเดินทางไปถึงเมืองมิลานในวันพุธนี้นะครับ ก็คือน่าจะวันพรุ่งนี้นะ วันพุธเนาะ เพื่อ เพื่อปิดดิวนะครับหวนซบแมนอ่ะโทษทีหวนซบอินเตอร์มิลานแบบสัญญายืมตัว นะครับ ส่วน ข่าวของ อ่าไอ้ปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลนะครับยื่นข้อเสนอสี่สิบล้านปอนด์อ่ะนะครับอันนี้จากผู้สื่อข่าวของฟาบริซิโอโรมาโนนะครับปืนใหญ่นะครับยื่นข้อเสนอเงินนะครับสี่สิบล้านยูโรนะครับบวกโบนัสให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับพิจารณาขอซื้อตัวของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา นะครับทว่านะครับอาแจ็กซ์ต้องการถึงห้าสิบล้าน นะครับ อันนี้เนาะก็ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อยากได้ตัวของ อ่ามาร์ติเนสเหมือนกัน นะครับ ก็ น่าจะแย่งกันมันนะฮะ นะครับแล้วก็ได้ทำการติดต่อเอเย่นต์ของนักเตะไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาเจกก็ไม่ค่อยเต็มใจที่จะขายมาร์ติเนสเท่าไหร่นะ นะครับรวมไปถึงอ่ายูเนียนทิมเบอร์ด้วยนะครับปราการหลังดาวรุ่งเนาะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจ นะครับอันเนี้ยฟาบริซิโอโรมาโนเขาได้ ทวิตไว้นะครับได้ได้ประกาศไว้นะครับใน ก็เป็นผู้สื่อข่าวคนหนึ่งนะฮะที่ มีความน่าเชื่อถือ นะครับต่อมาครับฟาบริซิโอโรมาโนนะครับก็รายงานเหมือนกันนะครับว่า แมนยูนะครับมีการติดต่อโดยตรงกับบาร์เซโลนาอีกครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองนะครับกองกลางทีมชาติ เนเธอร์แลนด์ นะครับ นะฮะโดยทั้งสองทีมสโมสรกำลังพูดคุยเรื่องของดีล นะครับที่รวมไปถึงโบนัสแล้วนะครับอาจจะมีมูลค่าพุ่งขึ้นสูง นะครับแตะหลักแปดสิบห้าล้าน ยูโร นะครับ โอ้โหก็อืม แพงอยู่นะฮะ <coughs> แต่ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะครับส่วน Sky Sport นะครับรายงานนะครับว่า Tottenham Hotspur นะครับพร้อมทุ่มเงินก้อนโตนะครับแปดสิบห้าล้านปอนด์เหมือนกันนะครับหวัง นะฮะรวบริชาร์ดลิซอนและ แอนโทนีนะครับ กอร์ดอนนะครับสองสตาร์จากเอเวอร์ตันนะครับมาร่วมทีม นะครับผม นะ ก็มาถึงที่ เดมเบเล่นะครับอุสมันเดมเบเล่นะครับปีกจรวดนะครับของ ฝรั่งเศสนะครับที่จะหมดสัญญากับ บาร์เซโลนานะครับสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะจะยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร ก็ต่อไปไหมนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ตัวของเดมเบเล่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังตกลงค่าตัวหรือค่าเหนื่อยอะไรกันนะก็ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ลงตัวนะครับ หลังจากนี้นะครับก็มีอ่าฟาบิซิโอฟาบิซิโอโรมาโนนะฮะก็รายงานอีกนะครับว่ายูเวนตุสนะครับมีแววที่จะได้ตัวของอังเคิลดิมาเรีย นะครับ ปีกปีกตัวเก่งนะฮะของอาร์เจนตินาที่กำลังจะหมดสัญญากับปารีสนะครับเร็วๆนี้หลังจากมีความคืบหน้าในการเจรจา นะครับนอกจากนี้นะครับยูเว่ก็จะยัง มีการพูดคุยเบื้องต้นกับทาง ไอซ์โรม่านะครับ ถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็น คว้าตัวของนิโคโรนะครับซานิโอโรนะครับกองกลางตัวรุกนะครับของอิตาลีมาเสริมทัพเหมือนกัน นะครับ ส่วนดีวอกนะครับโอริกี้นะครับกองหน้าของ อ <coughs> อดีตนะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับที่หมดสัญญาไปนะครับเตรียมโยกซบ เอซีมิลานแบบไร้ค่าตัวนะครับ เนาะ นะครับ ก็ อืมโทรศัพท์เข้าเลยนะครับโอ้ย สักครู่นะครับ ก็แบบไร้ค่าตัวเนาะ ต่อมานะครับ อ่า ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อถึงโอริกี้นะครับ ก็ไปซบเมืองมิลานเออไปไปที่ ไปซบของเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัวนะครับ โดยโอริกี้เนี่ยครับปฏิเสธข้อเสนอจากบีลาเรียลนะฮะโดยรวมถึงหลายๆทีมในในในเกาะอังกฤษและเยอรมันนะครับเพื่อพุ่งเป้าไปที่เอซีมิลานอย่างเดียว นะครับผม เนาะ นะครับอ่า มาต่อที่นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับพร้อมแล้วที่จะขายโรเบิร์ตเลนวานดอฟสกี้นะครับ ยอดกองหน้าเลือด โปแลนด์นะครับของ อ่าให้กับบาร์เซโลนาแต่ต้องได้รับค่าตัวระดับหกสิบล้านนะครับถึงจะขายได้ นะครับผม นะ นะครับอ่ามาข่าวสุดท้ายนะครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ง่ายเสียแล้วนะครับกับการล่าตัวของ อ่ามิมิลานนะครับสคริปเนียนะครับเซนเตอร์แบ็ก นะครับของสโลวาเกียนะครับ ของสโมสรอินเตอร์มิลานเพราะล่าสุดนะครับเชลซีก็มาร่วมวงด้วย นะครับ ครับผมก็ ในส่วนของ อ่าตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในความคืบหน้าเนาะตลาดคืบหน้า ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมี นักเตะคนไหนย้ายทีมบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมมาอัปเดตให้ต่อ นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะผมจะได้ปรับเพราะว่าผมก็เพิ่งทำใหม่เหมือนกันนะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ